โอเคทุกคนนะครับ รับรถมาแล้วนะ ก็มาที่ พี พี Car Detailing ครับผมนะ
นี่ขออนุญาตเลื่อนรถเข้าไป
โอเค ได้เลยครับผมอ่ะเอาครับ เดี๋ยว กุญแจครับ นี่ พี พี Car Detailing นะครับผมนะ มาติดฟิล์มก่อนนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยเอ่อ มาเลือกแพ็กเกจเคลือบนะครับผมทุกคนนะครับ นี่เป็นไง สวยๆเลยนะ คือต้องบอกว่าที่นี่ถูก ถูกแล้วก็ดีด้วย เออ รู้สึกแบบว่าพอเรา เอ่อหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ โอเคอ่ะ เออ ฟิล์มที่ผมติดเป็นฟิล์ม Blaupunkt นะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าออกมาจะเป็นยังไงครับทุกคนครับ เนี่ย โอเค โอเค ทุกคนเราใช้เวลาประมาณ เอ่อชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผม เขาโทรเรียกแล้วแหละนะครับผมนะ นี่ครับ พี พี Car Detailing Paint Protection สาขาพัฒนาการ จริงๆเขามีที่พระรามสองนะครับผม แต่ผมเลือกมาที่ เอ่อพัฒนาการครับ ใกล้บ้านครับทุกคน นะครับ นี่รถเราครับทุกคน แวบโอ้โห เฮ้ยโหแม่งแบบว่า สวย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 
เดี๋ยวผมเปิดไฟ
ได้ครับ โอ้โห นะครับ
นี้เดี๋ยวรอให้ฟิล์มมันแห้งนะครับ
ได้ครับ เข้าไปนั่งในห้องแอร์ไหม
ได้นั่งนั่งได้
ไหม รอฟิล์มแห้งกี่นาทีอะครับ
อ๋อคือออกได้เลยหมายความว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนกระจกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ อือฮะ
เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องรูดบัตรก่อน
ครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าเป็น Blaupunkt Antarctica ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ สิบแปด นะครับ เนี่ยก็โหเห็นชัดนะเนี่ย ก็โอเคนะ ข้างหลังเป็น แปดสิบ นะครับ สามบานหลัง มองไม่เห็นเลยครับ สามบานหลัง เออ ให้ความเป็นส่วนตัวดีครับ สาม สามบานหลังเนาะ แล้วก็ สรุปก็ ก็ ก็เป็น แปดสิบ เหมือนกันครับทุกคนนะครับ เนี่ย เนาะ คือ โอเคนะแบบ อ่ะ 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 นี่ เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน ดูข้างใน ดูข้างในสิ โอ้
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งเช็ดกระจกเพราะว่าเดี๋ยวฟิล์ม
นี่ครับข้างในครับข้างใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ใสนะ นะครับเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่แปดสิบครับ นะแปดสิบก็จะดูเข้มๆนะครับทุกคน นี่คือ Blaupunkt Antarctica ครับ โอเคนะ โอเคอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับผมนะ